มาแล้วค่ะอีกออเดอร์ ตอนนี้ก็คือแบบ ดีใจแบบดีใจมากก็คือเขาโอนเงินมาแล้วนะคะ อันนี้ 100 บาท รวมส่งนะคะ นี่เลย น่ารักมาก อันนี้ออเดอร์ของคุณ คือเขาตั้งชื่อแบบ เราก็อ่านชื่อเขาไม่ออกแต่เดี๋ยวเราจะแท็กให้นะคะ ทุกคนทุกคนดูได้ ตรงนี้เลยแคปชั่นนะคะ ก็มาติดเลย อันนี้คือแบบ โอ๊ยดีใจของจริงแบบ ดีใจแบบดีใจมากๆนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยทุกคนดีใจมาก อันนี้ก็คือเราจะทำการห่อเลยนะคะทุกคน อันนี้แบบดีใจมาก ดีใจแบบดีใจของโคตรดีใจโคตรของโคตรของโคตรของโคตรดีใจเลยทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังห่ออยู่นะคะทุกคน เพราะว่ากันกระแทกเนาะ นี่ค่ะทุกคนได้แล้วนะ มาให้ของแถมกันค่ะทุกคน อันแรกนะคะเราก็จะให้เป็นสองอันเหมือนเดิมนะคะทุกคน แล้วก็ซอต่อกอนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสียงผิดสตกสตกแปลกๆแล้วสตกแล้วก็ให้สตกสสติกเกอร์ ไปจบ แล้วก็เราก็จะใส่เพิ่มเลยนะคะ ให้เป็นข้าวโพด แล้วก็สิ่งนี้ แล้วก็อีกนานาชนิดนะคะ แล้วก็เป็นการ์ด thank you นะครับ นี่จ้ะ แล้วก็เป็นการ์ดแถมนะคะทุกคน โอ้ย ตกไปอันนึง ให้ 3 อันเหมือนเดิมนะคะไปแล้วก็เป็นสิ่งนี้นะคะ โอ้ยเดี๋ยวแกะไม่ได้ เดี๋ยวทำไมแกะยากจังโอเคได้แล้วค่ะ ก็วางลงไปเลย แล้วก็เป็นซอตอก <laughs> สติกเกอร์นะคะ เมื่อกี้เราเหมือนเห็นอะไรร่วงลงไปก็ไม่รู้ ก็ให้กันจุกๆเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคน ปิดเลย แล้วก็เป็นอันนี้นะคะ นี่เป็นเทปนะทุกคน แล้วก็สติกเกอร์อีกนะคะ ให้สองแผ่นเหมือนเดิม แล้วก็พวกโพสต์อิทนะจ๊ะทุกคน ก็ทำการเอาเลยจ้ะทุกคนให้เยอะๆหน่อยนะจ๊ะทุกคน ปิดเลย มาถึงขั้นตอนนี้แล้วจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะคะทุกคนเราก็จะ จบคลิปแค่นี้แล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ